สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หลอนจากเรื่องจริงทุกๆท่าน วันนี้เป็นการมานำเสนอเรื่องราวหลอนๆอย่างเช่นเคย แต่พิเศษกว่าทุกๆวันที่ผ่านมา เพราะวันนี้แอดมินมาด้วยหัวใจที่พองฟู เมื่อรู้ว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านให้การตอบรับเป็นอย่างดี เมื่อแอดมินถามไถ่กันไป และอยากจะรู้ว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านอยู่ที่ไหนกันบ้างขอบคุณสำหรับคำตอบรับ ขอบคุณสำหรับคำทักทาย ขอบคุณที่ทำให้แอดมินหายคิดถึง และหายความกังวล ห่วงหาอาทรกันในช่วงนี้ ที่บางทีมีทั้งฝนตกบ้าง น้ำท่วมบ้าง บางที่ก็อากาศหนาวเย็น และ เอฟ ซี บางคนที่อยู่ต่างประเทศที่หนาวเข้าไปอีกไหนจะวันหยุดยาวที่ผ่านมาที่ชาว เอฟ ซี บางท่านได้เที่ยวกันอย่างหักโหม จนกลับมาป่วยไข้ก็มี แอดมินขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน ถ้าใครที่ป่วยอยู่ แอดมินขอส่งกำลังใจด้วยความรักไปให้ ขอให้สุขภาพดีวันดีคืนนะคะด้วยรักจากใจหลอนจากเรื่องจริงค่ะ และใน อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสี่ก็มาถึง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอไว้ได้เลยนะ เพราะ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสี่กำลังมาแล้วค่ะ อี พี หนึ่งหนึ่งสี่ จะมานำเสนอในตอน ทุกที่มีที่มาใครเคยได้ยินและรู้จักหมู่บ้านปิยมิตรห้า สถานที่แห่งนี้อยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ห่างไกลจากกรุงเทพ แต่ต่อผู้ซึ่งสนใจในประวัติศาสตร์ทุกแขนง มีความตั้งใจมานานนัก ที่จะต้องไปเยือนหมู่บ้านปิยมิตรห้า ที่อยู่ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเมื่อเขาเคลียร์งานเรียบร้อย และพอจะมีเวลา ต่อจึงได้ชวนแฟนสาวที่ชื่อโดนัทไปเยือนหมู่บ้านปิยมิตรห้า แฟนสาวถึงกับตกใจและถามซ้ำว่า ไปอีกแล้วหรือ นี่เราเพิ่งกลับมาจากกาญจนบุรีเองนะ เราเพิ่งไปดูร่องรอยประวัติศาสตร์ที่ชาวญี่ปุ่นสร้างทางรถไฟกัน และอีกหลายๆที่จนตอนนี้เธอบ่นว่าเธอสับสนไปหมด จนเอาทุกเหตุการณ์ทุกประวัติศาสตร์มารวมกันหมดแล้ว ต่อหัวเราะและพูดว่า เอานะถือว่าระหว่างทางเราได้ไปเที่ยวจุดอื่นๆด้วยอ้อโดนัท ไอชามันก็จะไปกับเราด้วยนะรอบนี้ โดนัทยิ้มแห้งๆแล้วพูดว่า จ้ะไปก็ไป เมื่อถึงกำหนดวันออกเดินทาง พวกเขาได้นัดกันเดินทางโดยรถไฟที่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์บางซื่อ ปลายทางสถานีหาดใหญ่ เพราะไอชาเพื่อนของเขาบ้านอยู่หาดใหญ่ และไอชาตั้งใจจะใช้รถของพ่อ เพื่อจะเดินทางไปเบตง จะได้เดินทางกันสะดวก เมื่อถึงเวลารถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานี พวกเขาตื่นเต้นกันมาก การเดินทางด้วยรถไฟมันให้ความรู้สึกที่คลาสสิก ได้ผ่านจังหวัดต่างๆ ได้เห็นความเป็นอยู่ของคนในจังหวัดนั้นๆ ได้เห็นธรรมชาติ ท้องทุ่งอันสวยงาม และแสงสีทองของพระอาทิตย์ที่กำลังตกดิน ที่มันจะสวยงามมากยิ่งขึ้นเมื่อมองผ่านหน้าต่างรถไฟที่กำลังเคลื่อนตัว แล้วความมืดก็กำลังคืบคลานเข้ามา จนมืดสนิท พวกเขาจองรถไฟชั้นสองปรับอากาศนอน เมื่อพวกเขานั่งคุยกันได้สักพักหลังจากพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ทุกคนจึงต่างคนต่างปิดม่านและเข้านอน สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดขาดหายหาย หากใครจะใช้สื่อโซเชียลเล่นเพลินๆจึงเป็นไปไม่ได้ ผู้ที่โดยสารรถไฟเป็นประจำจึงรู้ดี เมื่อไม่มีอะไรทำ พวกเขาที่นอนเฉยๆอยู่ในม่าน และลืมพกพาหนังสือมาอ่านเล่น จึงไม่มีอะไรทำ และเมื่อนอนเล่นไปเพลินๆ ทุกคนก็เผลอหลับไป แต่พวกเขาได้นัดแนะกันแล้วว่า ถ้าใครเผลอหลับ เราจะต้องตื่นขึ้นมาอีกที เมื่อถึงสถานีใดสถานีหนึ่ง เพราะรถไฟจะหยุดและเจ้าหน้าที่จะประกาศเสียงดัง เราค่อยลุกขึ้นมาดูบรรยากาศของแต่ละสถานี ไอชาเพื่อนของเขาที่ค่อนข้างจะเป็นคนทะลึ่งตึงตัง จึงพูดไปเรื่อยว่า กูว่ามึงคงจะหลับลึกไม่ตื่นหรอกว่ะ เพราะมึงเพิ่งกลับมาจากเมืองกาญไปดูร่องรอยประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น มึงจะต้องนอนฝันถึงญี่ปุ่นทั้งคืนแน่ๆ แต่ไม่ได้ฝันถึงทหารญี่ปุ่นนะ กูว่ามึงฝันถึงเมียทหารญี่ปุ่น หรือสาวสาวญี่ปุ่นเป็นแน่แท้เลยว่ะ แล้วไอชาก็หัวเราะ ต่อและโดนัทได้แต่ส่ายหัวและยิ้มเบาๆ เพราะรู้ว่าไอชามันเป็นคนพูดทะลึ่งอย่างนี้นี่เอง ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่น่าจะดึกพอสมควร อากาศวันนี้หนาวเย็นมาก ทั้งแอร์ที่เปิดเย็นฉ่ำ ก็ยิ่งทำให้หนาวจนจับขั้วหัวใจไปอีก อยู่ดีๆพวกเขาได้ยินเสียงประกาศจากภายในรถไฟ ทั้งที่รถไฟไม่มีทีท่าที่จะหยุดเสียงตามสายได้ประกาศว่า ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ อยู่กับที่ห้ามลุกมาเดินพลุกพล่านเพราะในขณะนี้มีเหตุการณ์ที่ไม่สงบเกิดขึ้นมีผู้ก่อการร้ายหรือโจรที่ปล้นรถไฟได้แฝงตัวมากับผู้โดยสารเป็นจำนวนกว่าสามสิบคน ขอให้ทุกคนอยู่กับที่อย่างเคร่งครัด เมื่อได้ยินเสียงประกาศดังนั้นพวกเขาทั้งสามคนตกใจมากขนาดชาเองที่บ้านอยู่หาดใหญ่ที่นั่งรถไฟมานักต่อนักก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนพวกเขาจะไลน์คุยกันก็ไม่ได้เพราะโทรศัพท์ดันไม่มีสัญญาณทุกคนจึงอยู่ในที่ของของตัวเอง สักพักไฟในรถไฟได้ถูกหรี่ลงจนเกือบมืดจนพวกเขางงว่าถ้ามีโจรในรถไฟแล้วจะหรี่ไฟลงทำไม มันไม่ยิ่งทำให้โจรแฝงตัวได้ง่ายขึ้นหรือ แล้วเจ้าหน้าที่รถไฟหรือตำรวจรถไฟหายไปไหนกันหมด สักพักพวกเขานึกขึ้นมาได้ว่าหรือรถไฟขบวนนี้ถูกยึดแล้วโดยโจรพวกนั้น พวกเขานอนตัวแข็งกลอกตาไปมาด้วยความกลัว สักพักพวกเขาได้ยินเสียงรองเท้าเดินอย่างช้าๆเหมือนกำลังเดินตรวจตรา พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะแง้มม่านดูเพราะกลัวว่าถ้าเป็นโจรจริงๆมันต้องยิงเขาทิ้งแน่ๆ พวกเขาจึงแอบมองทางช่องของม่านที่พอจะมองเห็นได้นิดหน่อยสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือเสียงที่เดินช้าๆที่เหมือนเดินตรวจการเป็นเหมือนรองเท้าทหารแต่กางเกงและปลายแขนเสื้อแขนยาวที่เขาเห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อน ในใจพวกเขาคิดว่านี่มันโจรหรือหน่วยงานไหนกันแน่ แต่ที่แน่ๆพวกเขาคุ้นในเครื่องแบบนี้มาก คนพวกนั้นเดินตรวจตราไปมาจนมาถึงจุดจุดหนึ่งผู้ที่เดินตรวจการนั้นมาหยุดอยู่ตรงตำแหน่งเตียงที่พวกเขานอน พวกเขาหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะแต่สายตาก็ยังแอบเหลือบไปมองเท้าที่ยืนอยู่ สักพักเท้านั้นได้หันมาทางเตียงของโดนัทและต่อ และเท้าของอีกคนได้หันไปทางเตียงของไอชา ในตอนนี้พวกเขาแทบจะหยุดหายใจ เพราะถ้าเป็นโจรจริงๆมันคงล็อกเป้าไว้แล้วว่าพวกเขาคือเหยื่อ อะไรที่ทำให้โจรพวกนั้นตัดสินใจล็อกเป้าพวกเขา นั่นอาจจะเป็นเพราะกระเป๋าใบใหญ่ของไอชาที่ขนของซื้อของฝากไปให้คนที่บ้านของมันจนเต็มกระเป๋า และกระเป๋าที่มีราคาแพง พวกเขาสันนิษฐานไว้อย่างนั้น แต่แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ พวกมันได้เอาปากกระบอกปืนเข้ามาทางช่องของม่านที่แง้มอยู่ โดนัทหัวใจแทบจะหยุดเต้น ตำแหน่งที่ปืนส่องเข้ามาก็คือตำแหน่งศีรษะของทุกคน ไอชากลัวมากจนร้องขอชีวิตว่า กลัวแล้ว กลัวแล้ว อยากได้อะไรก็เอาไป แต่อย่าฆ่าพวกเราเลย สักพักพวกเขาได้ยินโจรพวกนั้นหัวเราะกันอย่างสะใจ มีคนหนึ่งพูดว่า ใครอยากเจอผู้หญิงญี่ปุ่นบ้าง ถ้าอยากเจอ เจอพวกข้าไปก่อน แล้วม่านของพวกเขาก็ถูกชายนิรนามพวกนั้นเปิดออกพร้อมๆกัน สิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้าก็คือทหารญี่ปุ่นโบราณ ที่ยื่นหน้ามาให้พวกเขามองไกลๆและหัวเราะใส่หน้าพวกเขา หน้าตาของพวกเขาถูกทั้งคมดาบและกระสุนปืนจนเละไปหมด ที่ร่างกายเสื้อผ้าเป็นรอยดาบฟันและรอยกระสุนปืนเช่นกัน รองเท้าทหารและชุดสีน้ำตาลอ่อนพวกเขาคือทหารญี่ปุ่นนั่นเอง แต่ เป็นผีทหารญี่ปุ่น พวกเขาตกใจกลัวจนคิดจะวิ่งหนี แต่ก็พบกับผีทหารญี่ปุ่นอีกมากมายในโบกี้นี้ที่ต่างคนต่างเดินแข็งทื่อเหมือนซอมบี้กำลังเดินมาหาพวกเขา และที่สำคัญในโบกี้นี้ทำไมถึงเหลือพวกเขากันแค่เพียงสามคน เมื่อต่อนึกขึ้นได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมาจากที่ไอชาได้พูดทะลึ่งถึงผู้หญิงญี่ปุ่นและเมียทหารญี่ปุ่น วิญญาณพวกนั้นจึงเกิดความไม่พอใจยิ่งโดยเฉพาะความเป็นชาตินิยมในสมัยเก่าก่อนของประเทศญี่ปุ่นแล้วด้วย ต่อและโดนัทจึงก้มลงกราบและขอขมาที่เพื่อนของเขาได้พูดเล่นโดยไม่ทันคิด ไอชาเกือบจะช็อกเมื่อปากกระบอกปืนส่องไปที่มันคนเดียว แล้วร่างทหารญี่ปุ่นพวกนั้นก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงของพนักงานเก็บเตียงพูดว่า เก็บเตียงด้วยครับ พวกเขาทั้งสามคนลุกจากที่นอนตัวเองและคิดว่านี่พวกเขาฝันไปหรืออย่างไร และตอนนี้เป็นเวลาเช้าที่พวกเขาถึงจุดหมายปลายทางคือสถานีหาดใหญ่ พวกเขาได้ไปอาบน้ำอาบท่ากันที่บ้านของไอชาทานอาหารกันเรียบร้อยโดยที่ต่างคนต่างไม่ได้พูดอะไรหรือเล่าอะไรกันเลยที่ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองต่างฝันกันไป เมื่อเสร็จกิจจากหาดใหญ่แล้วไอชาจึงนำรถของที่บ้านมันเพื่อจะพากันเดินทางไปต่อที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยพวกเขามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านปิยมิตรห้าซึ่งเป็นหมู่บ้านของอดีตขบวนการโจรคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นชื่อเรียกกองกำลังติดอาวุธของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาที่หลบหนีการปราบปรามของรัฐบาลมาเลเซียเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการและเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไทยมาเลเซียและเนื่องจากสมาชิกส่วนใหญ่ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์จีนจึงทำให้มีชื่อเรียกและรู้จักกันในนามว่าจีนคอมมิวนิสต์มาลายาหรือโจรจีนคอมมิวนิสต์มาลายาผู้กลับใจเข้าร่วมพัฒนาชาติไทยเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ในอดีตเคยเป็นยุทธภูมิการสู้รบมาเกือบ สี่สิบ ปี ที่นี่หมู่บ้านปิยมิตรห้ามีลักษณะเป็นอุโมงค์ที่ขุดด้วยกำลังคนกว้างใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทย ภายในแบ่งเป็นสามชั้น มีช่องทางเข้าออกหลายช่องทาง ความคดเคี้ยวขึ้นลงภายในอุโมงค์ประมาณหกร้อยเมตร สามารถบรรจุคนได้ประมาณสองร้อยคน ใช้หลบการโจมตีทางอากาศ และใช้สะสมเสบียงอาหาร ที่นี่จะมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ปิยมิตร ซึ่งจะรวบรวมของเก่าที่มีการใช้งานในสมัยนั้นมาสะสมไว้มากมาย ส่วนภายในอุโมงค์ก็จะทำเป็นห้องเล็กๆ แต่ละห้องก็จะมีวัตถุประสงค์แตกต่างกันออกไป เช่นห้องนอน ห้องเก็บเสบียง สถานีวิทยุ ภายในอุโมงค์อากาศเย็นสบาย มีการติดไฟให้แสงสว่างตลอดเส้นทาง ในปัจจุบันได้อนุรักษ์และเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กัน นี่คือประวัติศาสตร์และเรื่องราวของจีนคอมมิวนิสต์มาลายาที่เป็นเรื่องจริงและน่าศึกษาค้นคว้าร่องรอยที่น่าสนใจในอดีต ต่อสนใจที่นี่เป็นพิเศษและได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ก่อน ข้างในนั้นมีทั้งรูปถ่ายแห่งประวัติศาสตร์ที่ตอนนั้นชาวจีนพวกนั้นยังเป็นจีนคอมมิวนิสต์อยู่ และตั้งฐานที่นี่เพื่อหลบภัย มีทั้งรูปถ่ายสมาชิกคอมมิวนิสต์และรูปถ่ายผู้ที่ต่อสู้จนตัวตาย และที่น่ามหัศจรรย์ก็คือโจรคอมมิวนิสต์พวกนี้ก่อนที่จะกลับใจร่วมเป็นฝ่ายเดียวกับรัฐบาลไทยที่ได้อาศัยอยู่กลางป่าที่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆเลยแต่พวกเขากลับใช้ภูมิปัญญาประดิษฐ์สิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ตั้งแต่ปัจจัยพื้นฐานจนถึงยารักษาโรคเครื่องมือแพทย์เข็มฉีดยาอุปกรณ์ทันตกรรมและแม้แต่มีดผ่าตัดอุปกรณ์ผ่าตัดซึ่งน่าทึ่งมากแถมยังเก็บฟันของคอมมิวนิสต์ที่ถูกถอนออกมาแล้วเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ด้วย ไอชาบ่นบ่นว่าเมื่อยมันก็เลยนั่งลง แต่ต่อและโดนัทก็ไม่ได้สังเกตว่าไอชามันนั่งลงที่ไหน สักพักต่อและโดนัทได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจึงหันไปดู ทั้งคู่เห็นไอชานั่งบนเก้าอี้ทำฟัน และหยิบอุปกรณ์ทำฟันมาทำท่าจะถอนฟันตัวเองเพื่อถ่ายเซลฟี่แล้วมันก็วางไว้แล้วนั่งบนเก้าอี้ทำฟันดูรูปไปหัวเราะไป จนต่อตกใจและพูดว่า ไอชามึงยังไม่เข็ดหรือไง เมื่อต่อพูดเช่นนั้นเหมือนไอชานึกอะไรขึ้นมาได้มันดีดตัวขึ้นมาจากเก้าอี้ทำฟันทันที และพวกเขาทั้งสามต่างก็นึกขึ้นมาได้ว่าในความฝันไม่มีใครเล่าอะไรให้ใครๆฟัง ไอชาจึงพูดแก้เก้อว่า ระวังอะไรของมึง แต่ภายใต้คำพูดนั้นไอชาก็ดูมีความกังวลอยู่ไม่น้อย โดนัทจึงบอกว่าไปดูในอุโมงค์กันเถอะ พวกเขาจึงได้เดินออกจากพิพิธภัณฑ์ไป แต่ระหว่างทางเดินออกนั้นต้องผ่านจุดที่แขวนรูปถ่ายผู้เสียชีวิตในขณะสู้รบ ซึ่งพวกเขาคิดเหมือนกันว่าทำไมขากลับเมื่อมองภาพผู้คนพวกนี้ซ้ำทำไมพวกเขาถึงมีสีหน้าไม่เหมือนเดิมดูเหมือนสีหน้าของพวกเขาจะบึ้งตึงทะมึงทึงกว่าเดิมมาก พวกเขาจึงรีบเดินออกไปในทันที แล้วพวกเขาจึงมุ่งหน้าเดินเข้าสู่อุโมงค์ ในอุโมงค์ที่กล่าวถึงตามประวัติข้างต้นที่ขุดโดยใช้แรงงานคนทั้งหมดที่เป็นคอมมิวนิสต์พวกนั้น พวกเขาเดินเข้าไปโดยที่ไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเลย เมื่อเข้าไปข้างในที่มีความเย็นเยือก ยิ่งลึกเข้าไปยิ่งมีทางแยกสลับซับซ้อน บางทีเจอที่นั่งระหว่างทางที่สลักเอาจากดินที่ทำอุโมงค์ เดินไปอีกหน่อยบางครั้งก็ต้องตกใจเมื่อมีอุโมงค์ที่ต่อไปข้างๆพอดีตัวคนคล้ายๆโลงศพหรือคล้ายเมรุที่พวกเขาทำขึ้นเพื่อใช้นอน ผ่านไปเป็นจุดๆจะมีชั้นที่ลึกลงไปเพื่อหลบภัยจากศัตรูให้ตามหาไม่เจอ เดินไปสักพักแทบช็อกเมื่อเจอหุ่นทหารคอมมิวนิสต์นั่งใช้วิทยุสื่อสารอยู่ ซึ่งถ้ามองผิวเผินเหมือนคนมาก พวกเขาทำหุ่นเพื่อสื่อให้รู้ว่าในอดีตที่นี่ใช้ทำอะไรบ้างโดยเฉพาะในอุโมงค์ที่ใช้เป็นฐานสำคัญที่สามารถส่งสารหรือวิทยุสื่อสารโดยที่เสียงไม่สามารถทะลุออกไปข้างนอกได้ เดินไปอีกหน่อยด้านขวามีห้องเขียนเป็นภาษาจีนที่ไม่รู้แปลว่าอะไร แต่ก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งบอกว่า ห้องผ่าตัด พวกเขาจึงอ๋อและเข้าใจ แต่ทุกคนก็เอ๊ะพร้อมๆกันว่าใครเป็นคนพูด ทุกคนเริ่มรู้สึกแปลกๆจึงเดินต่อไป แต่ทุกคนก็ได้ยินเสียงเหมือนวิทยุสื่อสารดังขึ้น เหมือนพูดเป็นภาษาจีน ทุกคนพร้อมใจกันหยุดแล้วค่อยๆหันหลังกลับไป เขาพบว่าวิทยุสื่อสารที่อยู่กับหุ่นนั้นไม่น่าจะใช้งานได้แล้ว แล้วเสียงมันดังเล็ดลอดออกมาได้ยังไง ที่สำคัญพวกเขาเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าหุ่นทหารคนนั้นที่ก่อนหน้านี้หันหน้าตรง ตอนนี้เขาได้หันหน้ามาทางพวกเขา ทำให้พวกเขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าผู้ที่ให้คำตอบห้องผ่าตัดนั้นคือใคร พวกเขารีบหันกลับและเดินจ้ำอ้าวจะออกจากอุโมงค์โดยความรีบจึงสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างทำให้ห้องลับใต้ดินได้ถูกเปิดออกและพวกเขาได้ตกลงไปทั้งหมด ในห้องนั้นมีทหารจีนคอมมิวนิสต์มากมายแต่ดูเหมือนทหารพวกนั้นจะไม่สนใจพวกเขาเลย ทหารพวกนั้นกำลังวิ่งวุ่นยกเปลคนเจ็บไปห้องผ่าตัดบ้างห้องนู้นบ้างห้องนี้บ้างวุ่นวายกันไปหมด และมีอีกหลายๆเปลที่ถูกหามผ่านหน้าพวกเขาเดินไปทางข้างหลังพวกเขามองตามไปและพบว่าที่นั่นคือจุดพักศพชั่วคราว พวกเขาตกใจมากเมื่อตั้งสติได้แล้วจึงคิดจะขึ้นไปที่ปากอุโมงค์ทางออกให้ได้ แต่ไอชาได้โดนทหารคนหนึ่งดึงตัวของมันไว้และจับมันนั่งที่เก้าอี้ทำฟัน แล้วหมอทหารได้ใช้เข็มฉีดยาอันใหญ่ฉีดยาชาให้ไอชาแล้วจับมันฉีกปากพร้อมกับใช้ครีมถอนฟันของมันออกมาจนเลือดกลบปาก มันร้องลั่นแล้วรีบสะบัดตัวหลุดออกมา พวกเขาจึงพากันวิ่งและออกจากอุโมงค์นั้นไปได้ เมื่อพวกเขาออกมาถึงจุดจุดเดิมและเจอเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ที่นั่น พวกเขาได้เล่าเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอให้เจ้าหน้าที่ได้ฟังทั้งหมด เจ้าหน้าที่คนนั้นที่อดีตเคยเป็นคอมมิวนิสต์เก่าและแก่มากแล้วได้พูดว่า ผู้ที่มาเยือนที่นี่ ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ พวกคุณไปทำอะไรเข้าละ ถึงได้เจอ อย่างที่คนอื่นเขาไม่เคยเจอ พวกเขาทั้งสามคนมองหน้ากันแล้วรีบดึงมือกันกลับ โดยพวกเขาขับรถออกไปจากอุโมงค์ที่นั่นแล้วเข้าพักในโรงแรมเบตงหนึ่งคืน รุ่งขึ้นพวกเขาจึงออกจากเบตงเพื่อมุ่งหน้าสู่หาดใหญ่ โดยขากลับต่อต้องเป็นคนขับรถเองโดนัทนั่งข้างหน้าส่วนไอชานอนจับไข้อยู่ข้างหลังเพราะเหตุการณ์ชวนขนลุกที่มันเจอและมันปวดแผลจากการถูกถอนฟันจนไข้ขึ้น ต่อให้มันไปหาหมอในเมืองเบตงก่อนแต่มันบอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วกูไปกินยาแก้อักเสบก็หาย ต่อถามว่ามึงรู้ได้ยังไงวะ ไอชาบอกว่าก็ไอฟันที่ทหารจับกูมาถอนเป็นฟันคุดที่หมอนัดกูไปถอนอาทิตย์หน้าพอดี กูคงไม่ต้องไปถอนแล้ว สรุปว่าเรื่องราวสุดท้ายที่ชาเจอแอดมินไม่แน่ใจว่าจะดีหรือไม่ดี แต่ที่แน่ๆประหยัดเงินค่าถอนฟันอย่างแน่นอน แต่เรื่องอื่นๆแอดมินคิดว่าไม่ดีแน่สำหรับคนปากเบาเห็นอะไรก็พูดไปเรื่อยโดยที่ยังไม่ทันคิด คตินี้ยังใช้ได้ คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดก่อนคิด เพราะสิ่งที่คุณพูดไม่คิดมันอาจจะเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นพวกเขา หรือสถานที่ที่เรามองไม่เห็นก็เป็นได้ ทุกสถานที่มีเรื่องราวบางสถานที่บางเรื่องยังดีที่ขอขมาได้แต่บางเรื่องคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ขอขมาอีก ด้วยความปรารถนาดี จาก หลอนจาก เรื่อง จริง